น้ำหวานแหงนหน้ามองท้องฟ้าแล้วร้องว่า พี่น้ำพุทำไมวันนี้ร้อนจังเลยคะ
พี่น้ำพุไม่ทันได้ตอบ น้ำหวานรีบวิ่งไปถามพ่อ แม่ยิ้มอบอุ่น ลูกอยากรู้ไหม ว่าโลกกำลังร้อนขึ้นจริง ๆ ทั้งสองพยักหน้ารัวๆ
พ่ออธิบายว่า โลกเหมือนบ้านหลังใหญ่ ถ้าเราดูแลไม่ดี มันก็จะร้อนและเหนื่อย
แม่เสริมว่า เราปล่อยควันเยอะเกินไป รถยนต์ โรงงานทำให้ความร้อนกักอยู่ในอากาศ
น้ำพุทำตาโต ถ้าต้นไม้ลดลง ใบไม้ก็ช่วยบังแดดไม่ได้ โลกเลยร้อนขึ้น น้ำหวานยกถุงพลาสติกขึ้น เอ้า แล้วอันนี้ด้วยใช่ไหมคะ พ่อพยักหน้า ใช่จ้ะ ถ้ามันไปอยู่ในทะเลหรือป่า ก็ทำให้ธรรมชาติป่วย
แม่บอกว่า เหมือนโลกกำลังพูดว่า ช่วยฉันด้วยนะ เด็ก
น้ำพุยกนิ้ว งั้นเราเป็นฮีโร่ช่วยโลกกันไหม น้ำหวานตาเป็นประกายทันที
เด็กทั้งสอง ช่วยพ่อปลูกต้นไม้หน้าบ้าน โตไวๆนะ น้ำหวานลูบต้นกล้า
ๆ แม่ยื่นถุงผ้าให้ ต่อไปเวลาไปตลาด เราใช้ถุงผ้านะลูก
น้ำพุสอนน้อง อย่าลืมปิดไฟตอนออกจากห้องด้วยนะ ประหยัดทั้งไฟและช่วยโลกด้วย
ก่อนนอนน้ำหวานมองฟ้าแล้วกระซิบ วันนี้หนูช่วยโลกแล้วนะคะ ลมเย็นพัดเบาๆ เหมือนโลกกำลังยิ้มตอบกลับมา